มาได้กลาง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 
อยู่กลมหนึ่งนะ
โอเคมาได้กลางมาได้กลาง มาขวากลางนะขึ้นมาขวากลางขึ้นมาขวากลาง โอเคโอเคขวากลางมาขวากลางขวากลางรอขวากลางรอ มันถึงกลมสามยัง
อยู่กลมหนึ่งอยู่อยู่กลมหนึ่งอยู่
ยังกลมสามไม่มี
ฟังฟังฟังลงมากลมสามลงมากลมสามเอ้ยเอ้ยเจอสามเจ็ดมา มาลงลงขวาล่างมาเลยลงขวาล่างมา ฝั่งนั้นเนี่ยขวาล่างเจอมาตัดดิ ตัดไปเพื่อนกระจายตัดไปตัดตัดหลังมาโดดหลังมาโดดตัดดีๆหลังมาโดด เอาอยู่ตัดไปกระจายเล่นกระจายเล่น กระจายเล่น โดดดิ กระจายเล่นดีกระจายเล่นดีเอาอยู่ โดดสวยรวมบับรวมบับรวม โดด ตัดไปมาตัดตัดไปกระจายเล่นกระจายเล่น
ใครมารับ
ได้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 ตัดได้ตัดได้ตัดได้หลังมาโดดสวยฟังไหลเข้ากงมาไหลเข้ากงมาไหลเข้ากงมาตัดไปตัดไปโดดดิ โดดสวยตัดไป โดด โดดนะแท่นดิ สวย กระจายเล่นกระจายมากระจายกระจายดีใจ
แม็กแม็กอยู่เฉย
อ่า ฟังนะฟังนะออกมากลมหน้ากงออกมา
แดงไหนแดงไหน
ออกมาเก็บดิออกมาเก็บออกมาเก็บข้างนอกเลยกลมหน้ากงโดด สวยโดด สายหมด
แดงในกรงหน่อยเด
ฟังกลับเข้ามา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 แมนเอาเด็กมาเสียบหน่อยแมนเข้ามา ฟังฟังฟังไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องเทออกไม่ต้องเทออกเข้ามาเข้ามาข้างในเข้ามากลางข้างในโดด สวย
สวย
โดด สวยต่อไปต่อไปเข้ามาคุมหลังแท่นเข้ามาคุมหลังแท่นถอยเข้ามาคุมหลังแท่น ถอยเข้ามาคุมหลังแท่นตัดหน้าแท่นดิตัดหน้าแท่นดิตัดอย่างเดียวนะ ฟังเงาแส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 งเนี่ยมันเข้ามาตัดต่อไปต่อไป เอาดีตัดดีๆกระจายเล่ดีอย่าไปยืนเชื่อมกิ้วสวย โดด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  สวยตัดไปตัดไปเอาอยู่สี่สี่แล้วโดดดิโดดดิ ถอยเข้ามาเทซ้ายมาโดดเทซ้ายมาโดดสวย สวยจานเข้ามาเข้ามา
ได้เราปล่อยเลย
โอเคได้บ้านแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันวอลนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันวอลนะครับ อ่าใครเอาพอยื่นช่องเลยจาน